ไฟท์แรกของโคตะมิอุระเปิดตัวโดยการเตะคู่ชกน็อกยกแรก MUAYTHAI ECHO ย้อนมาโผล่ไฟท์เปิดตัวพอหนุ่มรูปหล่อที่ตอนนี้ขอเป็นศิษย์บัวขาว เดินสายเตะบอลยาวๆอยู่ประเทศไทย ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เบ็ดเสร็จเป็นครั้งแรกที่โลกได้รู้จักชื่อโคตะมิอุระต้องมาปะทะกับยูชิดูสถิติในครั้งแรกของทั้งคู่เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงเริ่มเกมไปยูชิกระโดดเข้าใส่ก่อนไม่รู้ว่านอนดีดอะไรมาโคตะเบี่ยงขวาและสับขาล่างไปหนึ่งทีฝั่งยูชินี่ก็หนีลงต่ำหวังทำโดยเกมนอนแต่โคตะนอนพยายามปะทะด้วยการยืนสู้บู๊ด้วยหมัดเพราะเหมือนโคตะจะถนัดกว่ายูชิไม่ยอมเลิกลาเลยถลาคว้าเอวเด้งเชือกอย่างเร็วล้มลงทั้งคู่แต่เท่าที่ดูโคตะจะได้เปรียบเพราะแขนแกเสียบล็อกคอยูชิไม่ท้อแกะจนพอรูปหล่อคลายล็อกแล้วเป็นฝ่ายตอกอยู่ด้านบนโคตะก็ทนอยู่ได้นานทะยานพลิกเกมโดยขาถลามาล็อกคอสู้กันต่อต้องบอกว่าฝีมือสูสีแก้เกมกันนาทีต่อนาทีแต่พอหลุดล็อกนี้โคตะไม่ปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือผู้ชกกำลังตาปรือหันข้างให้ลูกชายคิงคาซูก็มับเข้าให้เต็มหน้าอกโดยท่าลูกเตะบอลนอนแถมให้อีกหมัดกรรมการเลยสกัดและประกาศ ที เค โอ